ที่นี่บึงกาฬพี่น้องทั้งหลายเอ้ยมาเที่ยวกันเด้อ
ที่นี่บึงกาฬ โอ้ กินข้าวครับ หลังจากขี่รถมา
มันก็จะมาเปิด
เหนื่อยละ
ลอยกลัว
เราขี่มาประมาณ100กว่าแล้วครับเหลืออีกประมาณ150ก็จะถึงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่
ว่าคำกว้างหลังบออยู่หอดแมง
ที่ เดี๋ยวจะเข้าสกลนครแล้วนะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วก็จะออกรถต่อแล้วครับ เราต้องไปถึงก่อนค่ำนะครับเพราะว่าเราจะไม่มีที่กางเต็นท์เนาะ โอเคครับเราออกรถกันต่อนะครับ โอเคครับก็หลังที่เราขี่รถมา 5-6 ชั่วโมงนะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ
อุ้ยเอา แม่งก็สิบ่หนาวแม่งหนาวเสีย
ก็ตอนจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับตอนนี้เราก็จะกางเต็นท์นอนตรงนี้นะ ก็ใช้เวลานานนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 1 ทุ่มนะครับเราออกรถประมาณ บ่ายนะ เดี๋ยวขอเวลากางเต็นท์หน่อยนะครับ ก็อากาศหนาวนะครับ เราก็กางเต็นท์ไปที่เรียบร้อยนะครับก็ นอนศาลานะครับเขาไม่เก็บค่ากางเต็นท์นะครับเพราะว่ากางฟรี เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะตื่นประมาณตี 4นะครับเราจะขึ้นไป หินสามวาฬก่อนเนาะ แล้วค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับตาม EP นะครับผมจะไม่ถ่ายแล้วรวดเดียวหมดเลยนะ ผมไปที่ไหนผมจะทำเป็น EP ไว้นะครับก็เข้าไปติดตามเอาได้ครับ ก็เหนื่อยนะครับขี่รถประมาณ 6-7 ชั่วโมงได้นะครับถึงจะระยะทางแค่300กว่ากิโลเองแต่ว่า ด้วยความหนาว ก็ พรุ่งนี้แล้วกันนะครับค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 5นะครับเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วย นี่ครับจุดลงทะเบียน
เอาอยู่ผิดฝั่งเดียวไปทางเขาเดียวกันนะจังหวัด
โอเคครับเราก็มาไม่ทันแล้วครับเราก็รอแชร์กับเพื่อนรอบสองเนาะ ขอค่ารถก็ประมาณ500นะครับแต่เรามาเยอะนะครับเราก็ใช้จ่ายน้อยเนาะ ลงทะเบียนนะครับจุดลงทะเบียนนะครับ
เดี๋ยวพึ่งกันนั่ง
โอเคครับเราก็ได้คนแชร์ช่วยแล้วครับ4คนนะครับเราก็เป็น6ตกคนละ80 บาทนะครับ
นี่ครับนี่
อ๋อแล้วครับนี่ครับรถที่เราขึ้นนะครับ คือตอนนี้เขาให้ขึ้นแค่6คนนะครับแต่ก่อนขึ้นได้10 <laughs> นี่ครับ
เอานั่งหลังเลย
นั่งหลังนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับตอนนี้กล้องมันไม่ค่อยเห็นเนาะ
เดี๋ยวปีหน้ากูจะห้ามพวกหมู่กูมาใส่แม่งรถสไลด์มาลงหอขี่รถมาแล้วแม่งรถออกขี่รถสไลด์มาเลยแม่เอาขี่พวก
ว่า
ที่ยังในกรุงเทพเป็นวะเด็กแว้น
เดี๋ยวเราก็เราไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
โอ้ขนาดนั้นวะว่าได้เอา
โอ้ลม กูจะบินโดรนได้ไหมเนี่ย นี่นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ โอ้บรรยากาศครับ ต้องบอกนะครับว่าคนมาหน้าฝน เห็นวิวสวยๆด้านข้างแล้วนะครับ ทางให้ผมมา
เอากีตาร์ลองเพลงเราดอนเพลง
ฝั่งนี้เป็นอะไรฝั่งนี้เป็นฝั่งลาวนะครับอันนั้นก็เป็นแม่น้ำโขงเนาะ
เจ้าเป็นเจอ ป้าอย่างนั้นเขา
<laughs> ข้างล่างมีแต่ป่ายางครับแล้วก็มีถนนเส้นหนึ่ง อันนี้คือเส้นที่เขาขีดไว้นะครับก็ รถไฟนะไอ้ลืมเกาะไว้นะ ก็ครับ เด็กก็มีคนมานะมา โอเคครับเราก็รอพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับนี่ก็เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ นะครับเราก็รออีกประมาณ 1 ชั่วโมง เราก็จะเห็นวิวสวยๆนะครับด้านของนี่นะครับ วานนี้ วานตัวแม่นะครับอันนี้เราอยู่ที่หลังวานตัวพ่อมันก็เป็นหลังตัวลูกนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับที่
แล้วปีหน้าล้มอย่างมากนะอยู่เดียว
มีแสงก่อนนะ นะครับพระอาทิตย์ขึ้นเป็นสิทธิ์ที่เรียบร้อยนะครับ แต่ละฝั่งนะครับ แจ๋วมากเลยครับโอ้ยเยี่ยมเลย เดี๋ยวเราจะไป วานตัวพ่อนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ เราก็ยังอยู่ฝั่งวานตัวแม่อยู่นะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งบ้าน ตัวพ่อนะครับเราจะเดินไปนะครับมันมีทางลงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ครั้งนี้ครับ อันนี้ก็ วานตัวพ่ออันนี้เป็นฐานตัวแม่นะครับเราจะลงไป เอ้ยวานตัวพ่อดิ ก็เป็นจังหวัดที่ อยู่ไกลพอสมควรนะครับ ค่าควบกรุงเทพลงมาเนี่ยผมบอกเลย <laughs> มันก็มายากนะครับตอนนี้ช่วงนี้โควิดระบาดด้วยนะครับ นี่ครับวานตัวแม่ทางขึ้นนะ ระวังลื่น อ๋อ ส่วนนี้ก็ วัดตัวลูกนะครับดูไม่มีใครไปนะครับเพราะว่ามัน จากอาการแล้วน่าจะไปไม่ได้ด้วยนะครับ เฮ้ยตัวพ่อทำไมตัวใหญ่จังวะ แตกต่างกันนะครับสวยนะครับสวย ไอ้ต้นอยู่ฝั่งโน้นนะไอ้ต้น ดูบรรยากาศครับทางมาด้วยนะครับ ก็ยังมืดนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ยังขึ้นโอ้ขึ้นไปแล้วครับมันไปขึ้นติด เมฆนะ อะไรของพระอาทิตย์เนี่ย ครับก็ถ่ายรูปจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นนะครับก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ วานตัวพ่อนะครับตัวใหญ่นะ ก็จะเห็นวิวรอบๆนะครับ แจ๋วมากครับตรงนี้ นี่ครับบรรยากาศ ได้ฟีลมาก
อะไรอะไรดอก
ฮัลโหล
นั่นเห็นไหม
โอ้แดดออกแล้ว ไหน ตลก ตลกแล้ว
ลบออกเลยลบออกน่าเกลียดมากเลยลบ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 
สวยนะสวยสวยขึ้นมาหนาวเลยนิ้วล็อกเลยจับอะไรก็ไม่ได้ ก็เราก็จะ ไปที่อื่นนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มาที่เดียวแล้วมันก็จะเดินขี่รถไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ TORE
ก็ ติดตามเป็น EP แล้วกันนะครับผมจะ ไม่ถ่ายเวทนะว่าขี้เกียจตัดยาว ก็คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้เสียต้นด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงาน ที่ขึ้นมาด้วยกันนะครับ โอเคครับก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ ตามเป็น EP 2 แล้วกันนะครับ มันเป็นจุดที่2นะครับ จุดชมวิวอะไรก็ไม่รู้ อ่านดูก่อน ถ้ำอะไรนะป้ายปิดไป
นี่ต้องมุมนี้แล้วถ่าย แบบว่ามันได้ต้นไม้ด้วย
นั่นนะครับ
วันนี้เดี๋ยวจะถ่ายตัวอย่างให้ดู
แบบพี่ๆสาวๆนะมีแต่คนสวยๆนะครับผมสงสัยต้องแบบนี้ต้องเก็บค่ารูปแล้วครับ <laughs> คือเดี๋ยวเขาก็ยังดีเด้
ก็อะไร คือเราก็ถ่ายรูปให้เขาเยอะเลยนะครับ
เป็นยังไงครับพวกผมอ่ะก็ไม่ได้แอมอะไรมากแต่พวกผมใจดีมากครับเมื่อกี้นี่ผมว่าได้ขึ้น2คนไม่ใช่นะครับผมก็มีพี่ๆเขามา4คนที่แบบปูผมไว้ครับปูผมอย่างนี้ครับ
4 คนพอดีเป๊ะ
เอ้ย4คนพอดีเป๊ะเลยหารกันอ่ะเย็ดที่ไปได้ยังครับหาถึงคนละ80
หารก็ตกคนละ80 ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่หินสามวาฬอยู่นะครับ เราจะไปที่อื่นนะครับเรารถไปเพราะว่ามันจะมีหลายจุดนะครับ ที่ใกล้กันเนาะ
เตาเจอ
อาจจะทำเป็น EP แยกนะครับ เพราะว่าถ่ายยาวๆเนี่ยโอ้โหขี้เกียจตัดนะครับ <laughs> เป็น EP ไปแล้ว ตรงไหนสวยๆเราก็จะถ่ายนะตรงไหนรวมกันได้ผมก็จะรวมนะ ครับดูพูดมากแล้วไม่เอาละ ดูจุดชมวิวกันดีกว่า
ไม่ต้องถ่ายดอกเขาถ่ายเดี๋ยวเขาถ่ายเดี๋ยว
เสาถ่ายแล้ว จุดชมวิวก็ไม่มีอะไรมากครับผมจะเอาเป็นคลิปรวมกับหินสามวาฬไปเลยแล้วกันนะครับ
พูดแล้ว นี่ไปเที่ยวอีกวัน
ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะ ก็อย่าเราไปที่ไหนต่อก็คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้ แต่อย่าเอาจังหวัดที่มีโควิดนะครับ <laughs> ไปแล้วไปขึ้นรถแล้วครับคงไม่มีอะไรมากครับตรงเนี้ย